Anuban Uttaradit แหล่งประสิทธิ์ประสาทวิชา ลูกหลานล้วนก้าวหน้า ทุกแหล่งลาต่างชื่นชม
สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูหนิกนะคะ คุณครูภาริสาแก้วบุตรดีนะคะ ในหน่วยนี้คือหน่วยโลกไร้พรมแดนนะคะ คุณครูก็มีงานประดิษฐ์มาฝากเด็กๆหนึ่งชิ้นนะคะ เราเรียกงานชิ้นนี้ว่าโทรศัพท์หรรษา เด็กๆอยากทดลองทำหรือยังคะ งั้นเดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ อุปกรณ์ชิ้นแรกนะคะ จะเป็นส่วนของไก่นะคะ เราเรียกว่าพี่ไก่น้อยนะคะพี่ไก่น้อยก็จะมีอุปกรณ์คือกระดาษสีที่ที่เป็นส่วนของตัวไก่นะคะ มีปีก แล้วก็มีลูกตานะคะ มีส่วนของปากแล้วก็จมูกนะคะ ให้กับเด็กๆนะคะ ทีนี้เรามาดูขั้นตอนการทำกันเลยดีไหมคะ อย่างแรกนะคะ เด็กๆ เราก็ทากาวก่อนในรอบ เอ่อรอบๆแก้วเลยนะคะ ทากาวเสร็จแล้วเอากระดาษสีเหลืองแปะลงไปเป็นกระดาษสีนะคะ เราก็ทดลองดูว่ามีส่วนไหนที่เกินมาบ้างนะคะ เราก็เอากระดาษเอากรรไกรอะค่ะตัดกระดาษออกนะคะ ให้พอดีกับส่วนของแก้ว แล้วเราก็มาตัดในส่วนของปีก และส่วนของจมูกแล้วก็ปากของไก่นะคะ รวมถึงลูกลูกตาไก่ด้วยนะคะ เราก็ตัดให้เรียบร้อย เสร็จแล้วเราก็จะเอากาวนะคะ ทาปีกในส่วนของปีกก่อน ติดทั้งสองข้างนะคะ แล้วก็ติดในส่วนของหงอนไก่นะคะ แล้วลูกตาแล้วก็ปาก แล้วก็จมูกนะคะ เสร็จแล้วนะคะในส่วนของไก่ ต่อไปเราไปดูในส่วนของพี่หมูน้อยบ้างนะคะ เป็นยังไงเอ่ย อุปกรณ์นะคะ ก็จะมีกระดาษสีนะคะ มีตา มีจมูก แล้วก็มีหูนะคะ อ่า เราไปทำกันต่อนะคะ ดูวิธีการทำนะคะ ทากาวเหมือนเดิมนะคะ ทากาวรอบๆแก้วเลยค่ะ ใช้ผู้กันทานะคะ ให้รอบๆเลยนะคะ เด็กๆเด็กเด็กๆก็เอากระดาษนะคะ กระดาษสีที่เราตัดไว้อะค่ะ แปะลงไปนะคะ ให้รอบๆอะค่ะ ถ้าส่วนไหนเกินมาเราก็สามารถใช้กรรไกรนะคะ ช่วยตัดได้นะคะ ลองจับให้พอดีก่อนว่าพอดีกับแก้วของเราไหมนะคะ แล้วก็ขยับ ขยับให้พอดีนะคะ ใช้กาวทาได้ตลอดเวลาเลยค่ะ เอากาวทาไปนะคะอ่ะเราก็ตัดในส่วนของตา ของพี่หมูรอไว้เลยนะคะ ตาสองข้างนะคะ ตัดไว้เลยให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เป็นส่วนของ หูนะคะ แล้วก็จมูก ติดลูกตาก่อนนะคะ ติดตาก่อน เสร็จแล้วก็เป็น จมูก ปากแล้วก็จมูกนะคะ ติดได้เลย ส่วนไหนที่ยังไม่พอดียังไม่สนิทเราก็ใช้กาวทาพู่กันจุ่มกาวแล้วก็ทาไปเรื่อยๆนะคะ ต่อไปเป็นส่วนของ หูนะคะ อ่าเราพร้อมแล้วเราก็เอาติดเลยค่ะ สองข้างนะคะ อ่าพี่หมูเสร็จแล้วนะคะ พี่หมูน้อยเสร็จแล้ว ค่ะเด็กๆ หลังจากที่เราดูคลิปวิดีโอเมื่อกี้ไปแล้วนะคะ เราก็จะได้ชิ้นงานทั้งหมดสองชิ้นแบบนี้นะคะ ชิ้นหนึ่งเป็นพี่ไก่น้อย ชิ้นหนึ่งเป็นพี่หมูน้อยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาประกอบโดยการเจาะรูตรงก้นกระดาษทั้งสองด้านนี้นะคะ แล้วก็ผูกเชือกให้เรียบร้อย ก็จะกลายเป็น โทรศัพท์หรรษานั่นเองใช่ไหมคะเด็กๆ ของเด็กๆเหมือนของคุณครูหรือเปล่าเอ่ย ลองดูสิ เหมือนกันไหมคะ น่ารักไหมเอ่ย น่ารักมากๆ เก่งมากๆเลยค่ะ อ่านะคะ หน่วยนี้เราเรียนเรื่องหน่วยโลกไร้พรมแดนนะคะ หมายความว่าโลกแห่งการติดต่อสื่อสาร ซึ่งเราสามารถพบปะติดต่อกันระหว่างเพื่อนฝูง หรือว่าเครือญาติต่างๆ โดยที่ไม่ต้องพบปะกันนะคะ ไม่ต้องเจอหน้ากันโดยผ่านเครื่องมือสื่อสารอย่างเช่น โทรศัพท์และอินเทอร์เน็ตนะคะ เด็กๆวันนี้เด็กๆสนุกไหมคะเด็กๆสนุกไหมเอ่ย เราได้งานกลับบ้านไปคนละหนึ่งชิ้นเลยนะ คือโทรศัพท์หรรษานั่นเองนะคะ เด็กๆ วันนี้ เราพบกันแค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย